สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Happy Place พื้นที่ความสุขค่ะ
ค่ะพบกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ฝนวันนี้เราจะพูดคุยอะไรเป็นไปไม่ได้นะคะนอกจากเรื่องของหนุ่มสาวออฟฟิศค่ะที่ส่วนใหญ่ใช้เวลามากกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
แปดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันค่ะนั่งทำงานนั่งกับหน้าจอคอมเป็นประจำค่ะพี่ฝนแล้วก็
อืม
รู้ไหมคะว่ามันจะเสี่ยงโรคอะไร
ค่ะ
โรค NCD ค่ะบางคนคิดว่าโรค เอ็น ซีดี
อืม
คือโรคอะไรคือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนั่นเองนะคะเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมของเรานั่นเองค่ะเช่นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดค่ะแล้วทีนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าการนั่งติดเก้าอี้เนี่ยมันจะเสี่ยงโรคนี้อย่างไรคะพี่ฝน
ค่ะ อืม ค่ะ สาเหตุหลักๆเลยอย่างเมื่อกี้ที่น้องฟ้าได้กล่าวไปแล้วก็คืออาจจะเกิดจากพฤติกรรมของเราเนี่ยแหละค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเนี่ยแบบเหมือนนั่งนานเกินไปบางทีก็เหมือนแบบเอ๊ะอยากทำงานให้เสร็จนั่งต่อนั่งต่อไปเรื่อยๆมาดูอีกทีอ้าวนั่งหลายชั่วโมงแล้วไม่ได้ลุกไปไหนเลย
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เรียกว่าเสี่ยงเลยนะคะสำหรับใครที่รู้ตัวว่าเสี่ยงเราก็มีคำแนะนำนะคะ ให้ปฏิบัติตัวดังนี้ค่ะ ก็คือเราไม่ควรที่จะนั่งทำงานติดต่อกันนานๆยาวนานหลายชั่วโมงนะคะ ทุกๆสี่สิบห้านาทีเนี่ยให้เรานะคะลุกขึ้นมาขยับร่างกายนะคะ สัก ห้าถึงสิบ นาทีก็ยังดีค่ะ หรือว่าสร้างกิจกรรมทางกายนะคะ อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ อันนี้นะคะก็เป็นเรียกว่าวิธีง่ายๆที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถไปปรับใช้กันได้ค่ะ
ที่เล็กๆน้อยๆอ่า
ก็พยายามลุกขึ้นมาขยับร่างกายนะคะ ลุกจากเก้าอี้บ้างนะคะ
ค่ะ <chuckles>
อ่า นี่ก็จะดีขึ้นค่ะอืม
ค่ะก็เดี๋ยวมีคนถามเนาะว่าทำอะไรได้บ้างนะกิจกรรมนี้จะช่วยเรายืดเหยียดไม่ให้เราติดเก้าอี้มากเกินไปนะคะอย่างง่ายๆออฟฟิศค่ะพื้นที่อาจจะไม่เยอะเนาะแล้วก็แค่ลุกจากเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มายืดเหยียดบิดอาขยับร่างกายนะคะ
อ่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ขยับ บิดซ้ายบิดขวาเนาะ
ใช่ค่ะแบบดันขงดันแขนนิดนึงแล้วก็ห่างห่างจากจอคอมนะคะ
ใช่ อ่าชวนเพื่อนข้างๆมาด้วยก็ได้ ไม่เป็นไร
อาใช
เอ่อ
เนาะแบบเออเป็นกิจกรรมสั้นๆค่ะช่วยให้ร่างกายเราไม่ยึดติดกับเก้าอี้มากเกินไปค่ะแต่ว่าถ้าใครนะคะมีบริเวณหรือว่าพื้นที่นะคะตอนเย็นอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็อยากจะชวนทุกท่านนะคะ
ค่ะ อ่ะ อืม อืม ค่ะ
ปั่นจักรยานเดินเดินนี่ง่ายเลยเนาะแค่แบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายก็แค่รองเท้าเดินรองเท้าวิ่งนั่นเองนะคะ
อืม อ่า ค่ะ
หรือว่าเราจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะโดยการดันพื้นสควอตนะคะซิทอัพนะคะเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายด้วยเช่นกันค่ะมันก็จะลดปัญหาออฟฟิศซินโดรมเนาะเพราะว่าบางทีเราก็เป็นอะนั่งเนาะติดเก้าอี้นานแบบปวดอืมปวดเมื่อยไปหมดนะคะอย่างน้อยค่ะเราก็ควรยืดเหยียดนะคะอย่างน้อยวันละ
อื ม ค่ะ อ่า ใช่ ปวดเมื่อยด้วยอ่า
หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะป้องกันการบาดเจ็บด้วยเช่นกันค่ะพี่ฝน
ค่ะ อ่า ได้ยินอย่างนี้แล้วล่ะ เราก็เพราะฉะนั้น
อืม
อ่ะ ลุกกันดีกว่า
ไปแล้วค่ะเอาไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคค่ะ
ไม่ใช่ ยัง เดี๋ยวจัดรายการต่อให้เสร็จก่อนนะคะ ก็พยายามลุกจากเก้าอี้นะคะ
อ่า
ลุกขึ้นมายืดเหยียดร่างกาย หรือว่าออกกำลังกายอย่างเมื่อกี้ที่น้องฟ้าได้กล่าวไปแล้วนะคะ จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยเป็นโรคต่างๆนะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆก็อย่าลืมหาเวลานะ
อืม
นิดนึงสัก ห้าถึงสิบ นาทีลุกจากเก้าอี้แล้วก็มาออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีเคล็ดลับดีๆที่จะช่วยให้เพื่อนๆนะคะ ไม่ต้องแบบว่าเป็นโรค NCD กันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับรายการ Happy Place ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ